สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านครับ พี่น้องครับ ทีมงานลูกพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะ
อาเรียนเชิญพระกรรมการทุกท่านนะ
พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ
มาประชาสัมพันธ์ทุกคนเลยครับ
การแข่ง นกกรงหัวจุกนะครับเนาะ
เดี๋ยวจะแบ่งล็อกให้นะครับ
ที่ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีครับพี่น้อง ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านพาพี่น้องมาชมก่อนอื่นไปชมพิธีเปิดนี้เลยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ มหกรรมการแข่งขันนกกรงหัวจุกเพื่อการกุศล พัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอหนองจิกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม จะมี หัวหน้าส่วนราชการนะครับเนาะมา เป็นเกียรตินะครับเนาะ ในการร่วมชมแล้วก็มอบรางวัลครับ มีถ้วยรางวัลนะครับเนาะ มีถ้วยรางวัล หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ห้า โอ้ มีห้ารางวัลครับ อันนี้คือ รางวัลจับฉลากนะครับเนาะ หลายครับพี่น้องครับ บรรยากาศ โอ้นี่ครับพี่น้อง เป็นรางวัลเพิ่นนะครับเนาะตัวนี้ จะมีจักรยานนะครับ จักรยานเป็นรางวัลนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศ ทั่วไปนะครับเนาะนะครับบรรยากาศทั่วไปกันนะครับพี่น้อง ยังไม่ได้ถึงเอ่อ การแข่งขันอยู่นะครับเนาะพี่น้องเฮา มาจาก จังหวัด ปัตตานีนะครับส่วนใหญ่นะครับเนาะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับเนาะ อ่าทุกท่านหรือว่าท่านใดที่เข้ามาชม นกกรงหัวจุกหรือว่ามาแข่งขันก็ อ่าขออนุญาตคอมเมนต์เป็นกำลังใจนำเด้อครับเด้อเขาว่าของท่านอยู่มุมใดส่วนใดก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม สำหรับบรรยากาศทั่วไปนะครับ สิประมาณนี้แหละครับ จักหน่อยก็สิเป็นพิธีเปิดนะครับเนาะพี่น้องคอยเบิ่งพิธีเปิดแล้วก็ ลงเบิ่ง บรรยากาศอีกเทื่อหนึ่งครับ มันก็จะมีเสื้อทีมเพิ่นนะครับเนาะ
ของเมืองนะครับ ในอำเภอหนองจิกนะครับ ก็มีการประชุมกัน
ก็สิมีนะครับพี่น้องครับ
มีการจัดหาการกุศลขึ้น
signature เลยก็คือ
แห่งนี้นะครับ
กรงเนาะครับเนาะกรงนกครับ
การกุศลพัฒนาคุณภาพชีวิต
ทุกท่านที่แข่งแล้วหรือว่า
อำเภอหนองจิกนะครับ
ชนะอยากซื้อ
เงินไม่ได้ไปไหนครับบาท
กรงให้นกใหม่ก็ได้ครับหรือว่า
การกุศลล้วนๆนะครับ ครับเพื่อนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนครับไปลงที่กอง
ซื้อเพื่อให้นกได้ อ่าเห็นบ้านใหม่แล้วก็เพื่อฮ้องเสียงดีกว่าเก่านะครับเนาะพี่น้องครับ
ส่วนท่านที่มีบัตรอยู่แล้วก็มาหาที่แขวนได้เลยครับ
บรรยากาศครับ
ขณะนี้ นะครับ
พี่น้องครับนี่ก็จะเป็นอาหารนะครับเนาะ
ปีเคาะนะครับ
อาหารเพิ่นนะครับ
ดี ยางูครับท่านก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับอย่างเต็มที่เลย
อาหารนก ครับเนาะ
นะครับทุกส่วน
นี่จะมีเป็นเครื่อง
ทุกส่วนของราชการนะครับไม่ว่า
ใส่น้ำใส่อาหารนะครับเนาะ
ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับ
หรือท่านนายก
เครื่องอุปกรณ์ตกแต่ง
องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ
กรงนกนะครับเนาะ
และ ทุกๆส่วนนะครับ
ท่านที่ชอบที่มักก็
ทุกๆส่วนเลยนะครับ
เข้ามาชมได้นะครับเด้อ
วันนี้ที่มานี้นะครับเราคิดถึงกันจริงๆนะครับ
มื้อนี้ กำลังเริ่มงานนะครับผม
หลังจากโควิดนี้เราไม่ได้จัดกันเลย
เดี๋ยว
แล้วก็
ถ่ายแล้วก็สิ
จัดกันสนามลาวต่างๆแล้วก็มาครั้งนี้ก็มีการจัดยิ่งใหญ่
ลงให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่นะครับตอนนี้เพื่อทุกท่านได้เข้ามา รับชมนะครับเนาะ
ของชาวปัตตานี
อยู่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีครับผมครับ
จังหวัดปัตตานีไม่เคยแพ้จังหวัดไหนนะครับ ถ้าจำความได้เมื่อหลายปีที่
ได้ยินว่า
ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ
ประมาณหมื่นๆเกือบหมื่นๆตัวนะครับเนาะ
ร่วมมือร่วมใจกัน
เห็นเพิ่นว่านะครับเมื่อกี้ครับ
แล้วก็ในปีนี้โอ้นกก็ยังทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
โอเคนะครับเนาะขออนุญาตอัปโหลดให้พี่น้องได้เบิ่งเพื่อทุกท่านที่มานะครับ
เดี๋ยวเราก็จะมีพิธีเปิดนะครับ
จะได้
ซึ่ง
เข้ามาเลยนะครับเนาะ
ท่านนายอำเภอนะครับ วันนี้
ที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับเนาะ
เป็นประธานพิธีเปิดนะครับ วันนี้ได้มาที่สนาม
ก็เยื้องๆปั๊มน้ำมันครับพี่น้องครับ
เรียบร้อยนะครับก็มาเตรียมพร้อม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ให้กับชาวนกของเรา